ราคาถูกอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีเสมอไปในการที่เราจะสร้างรายได้ได้เยอะๆ สวัสดีค่ะครูเฟิร์นวลีวันชัยวัฒนนท์นะคะ Skill Up กับครูเฟิร์นและ V Plus Academy ค่ะสำหรับใครที่ขายสินค้าบน Etsy นะคะ ขายไฟล์งาน AI วันนี้ครูเฟิร์นมาชวนคิดว่าเวลาที่เราอะขายของถูก ข้อดีของการขายของถูกนั้นดีนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเราเปิดพอร์ตใหม่นะคะ การเกิด conversion แรกหรือว่ายอดขายแรก ห้าสิบ ออเดอร์แรกเนี่ยมันจะทำได้เร็วมากขึ้นและร้านของเราอ่ะก็จะพุ่งทะยานขึ้นไปได้ง่ายมากค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราอ่ะขายแพงตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ โอกาสในการขายออกอ่ะมันค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะยากนะคะ กรณีวงเล็บนะ กรณีถ้าคุณขายงานเหมือนเหมือนกันกับคนอื่นเลยอะ่ะ เช่น งานระบายสี พี เอ็น จี Die Cut นะคะ ก็คืองานทั่วๆไปเนี่ยนะคะ แล้วเราอะขายแพง ซึ่งราคาโดดจากท้องตลาดมากๆ แต่ไม่มีข้อโดดเด่นไม่แตกต่าง อันนี้มันจะทำให้เราอะได้ ห้าสิบ ออเดอร์แรกค่อนข้างที่จะช้านะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณนะคะ มีกลยุทธ์ในการวางตารางราคาสินค้านะคะ ประเภทของสินค้าในร้าน Etsy ของเรานะคะ เราก็จะเรียกว่าค่าฝากวางอะ่ะ มันจะถูก cover ไป หมายถึงสามารถที่จะลูกค้าซื้อของ หนึ่งชิ้นเนี่ยกำไรเราจะเยอะมาก ถ้าเวลาเรามีสินค้าตะกร้าที่ราคาสูง แล้วมันก็จะ cover ในส่วนของค่าฝากวาง แต่ถ้าเกิดเราอะเอาราคาถูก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 ทุกตะกร้าเนี่ย เวลาเราขายได้เนี่ย volume มันไม่ได้ มันก็ทำให้เราอะหักลบกบหนี้ค่าฝากวางแล้วเนี่ย บางทีก็คืออาจจะแบบไม่ได้เหลือเยอะอะไรเงี้ยนึกออกปะดังนั้นน่ะเทคนิคในการตั้งราคา การวาง position ของร้านนะคะ แล้วก็การตั้งราคา การจัดหมวดหมู่ประเภทงานในพอร์ตนะคะ จึงควรมีกลยุทธ์ค่ะ ดังนั้นถ้าใครนะคะอยากจะได้ตังค์เยอะๆใน Etsy อ่ะควรขายอะไรดีอะถ้าเกิดคุณชอบขายงานสมุดระบายสีนะคะ คุณควรที่จะทำงานแบบเช่น พวกงาน custom นะคะ จะทำให้เราเนี่ยเรียกราคาลูกค้าได้ แล้วงาน custom เนี่ยมันจะทำให้เป็นการดึงภาพลักษณ์ของพอร์ตของเราด้วย แต่เราต้องมั่นใจนะคะว่าเราสามารถทำส่งให้ลูกค้าทันเวลาจริง ๆนะคะ แล้วก็คุณก็ต้องคล่องเครื่องมือแล้วอะก็คือทำจนคล่องแล้ว งาน custom อะจึงจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ใช่มือใหม่มากจนเกินไปนะคะ แต่มันจะดีมากสำหรับการที่เราอะจะทำให้ร้านของเรามีความน่าเชื่อถือมากขึ้น แล้วก็มีรายได้ที่มากขึ้นด้วยนะคะสองถ้าคุณนะคะขายพวกงาน งานทั่วๆไปอะนะคะ แล้วเราไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะทำงานอะไรที่มันจะเรียกรายได้ได้เยอะใช่ปะคะก็หนึ่งงาน custom เนาะสองหรือคุณอาจจะไปดูงานอื่นเสริมเอาลงพอร์ตนะคะ อย่างเช่น อีบุ๊กนะคะหรือว่าอย่างเช่นไพ่ Oracle นะคะ flashcard ไพ่ Oracle หรืออาจจะเป็นพวก เพลงนะคะ เพลงบำบัดเพลงเด็กอะไรก็ว่าไปนะคะ พวกนี้มันจะสามารถทำให้เราเนี่ยเรียกราคาสูงได้นะคะ หรือเราอาจจะลงเป็นพวก Canva Editable นะคะอ่าหรือว่าจะเป็นพวก Planner นะคะ ก็คือหางานที่มันราคาสูงหน่อยนะคะ หรือ อาจจะเป็นงานที่แบบคนไม่ค่อยทำนะคะ อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่น ที่ครูเฟิร์นไปเจอมาใช่ป่ะอ่ะอย่างคู่มือสัมพันธ์วิญญาณ <laughs> คุณอาจจะแบบมีคู่มือนะคะ คู่มืออะไรก็ได้นะคะ ที่คนทำน้อยๆอ่ะแล้วเรามีความรู้เรื่องนั้นๆนะคะ แล้วเราก็ทำเป็นไฟล์เข้าไปนะคะ หรืออาจจะเป็นแบบ template ต่างๆก็ได้นะคะ แล้วก็ให้ที่แบบว่าให้เยอะๆหน่อยแล้วก็ขายแพงๆอะไรเงี้ยนึกออกปะพวกงาน bundle อ่ะเอาง่ายที่สุดเลยก็คือเอาแต่ละ listing อ่ะมารวมกันนะคะ เรียกว่า bundle แล้วเราก็ตั้งราคานะคะ เช่นราคารวมกันของของสิบ listing เนี่ยราคามันประมาณนี้นะคะ ตีว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเวลาคุณทำ bundle คุณก็ลดลงมาอีกนะคะอ่ะยอมกำไรลดลง เพราะแต่ขายทีหนึ่งอ่ะได้สิบ listing นึกออกปะดังนั้นเราก็จะได้เงินก้อนนะคะ ก็จะเหมาะกับสำหรับลูกค้าที่ต้องการความคุ้มค่า แล้วก็อาจจะเป็นลูกค้าเก่าที่เคยซื้องานของเราแล้ว แล้วเขารู้ฝีมือของเราแล้วนะคะ เขาก็จะกล้าที่จะซื้อเยอะ แต่ถ้าเป็นลูกค้าใหม่เขาจะยังไม่กล้าที่จะซื้อเยอะ ถ้าเกิดเราขายแพง เพราะว่าเขายังไม่รู้ว่าไฟร้านของเรามันใช้ได้จริงหรือไม่จริงใช่ไหมคะ เพราะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ในการตั้งราคาของร้านนะคะ การจัดหมวดหมู่สินค้านะคะ แล้วก็รวมไปถึง ซี อาร์ เอ็ม ด้วยนะคะ การทักหาลูกค้านะคะ การทำยังไงให้ได้รีวิวนะคะ ทำยังไงให้ลูกค้าเก่ากลับมาซื้ออะไรพวกนี้ค่ะ ทุกอย่างเนี่ยมันคือการทำการตลาดอย่างหนึ่งเลยนะคะ Etsy เป็นเหมือนธุรกิจจริงๆของเรา เป็นหน้าร้านจริงๆของเราอะเพียงแค่ว่ามันอยู่ในออนไลน์และสินค้าของเราไม่ต้องลงทุนเป็นเงินนะคะ เราขายเป็นไฟล์ เอ ไอ และสามารถขายได้ซ้ำๆ แถมลูกค้าของเรานะคะ ก็ยังอยู่ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นลูกค้าจากอเมริกาหรือทางฝั่งยุโรปด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจเรียนรู้การสร้างรายได้เสริมด้วยการใช้ไฟล์ เอ ไอ นะคะ ในการสร้าง Digital Asset หรือว่าสร้างสินทรัพย์ดิจิตอลนะคะ คุณสามารถที่จะมาดูได้ที่สถาบัน V Plus Academy นะคะ มีหลายหลักสูตรนะ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือเวิร์กช็อปเรียนสดที่สถาบันนะคะ และถ้าใครอยากจะเรียนรู้จริงจังนะคะ ตลอดเป็นปีเลย yearly program ค่ะ ครูเฟิร์นก็แนะนำมากๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้ คืออย่างนี้มันมีโปรโมชั่นออนไลน์เรียนไม่อั้นนะคะ เรียนได้ทุกคอร์สทุกหลักสูตร ทั้งสายธุรกิจและสายสร้างรายได้ หรือใครที่สนใจนะคะ อยากจะมาเรียนรู้นะคะ ในส่วนของ Digital Asset Management ค่ะ คุณจะได้เรียนทุกอย่างทุกเรื่องนะคะ ก็คือคุณจะ expert ในเรื่องของการสร้างรายได้ด้วย เอ ไอ ไปเลยนะคะ ทุกช่องทางทุก Channel ก็คือเข้าไปดูคอร์สครูเฟิร์นนะคุณสามารถมาเรียนที่สถาบันได้ทุกคลาส เรียนสดทุกหลักสูตรในระยะเวลา หนึ่ง ปี และแถมฟรีคอร์สออนไลน์ไม่อั้นนะคะ ทั้งเว็บไซต์ของ V Plus Academy ค่ะ และใครนะคะที่สนใจเรื่องของการใช้ เอ ไอ เพื่อธุรกิจนะคะ อันนี้พีคมากๆเลยนะคะ การทำ เอ อี โอ สำคัญมาก การทำเว็บไซต์นะคะ ที่สามารถติดพิกเซลได้ และที่สำคัญน่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ เอ ไอ จะต้องรู้จักและรักคุณ และก็ดึงสินค้าของคุณนะเอาไปตอบนะคะ ให้กับคนที่ถามใน ChatGPT Gemini หรือ Perplexity ก็ตามนะคะ เรื่องการทำ เอ อี โอ และ Automation นะคะ ปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย เป็นสิ่งที่จะทำให้ผู้ประกอบการนะคะ ประหยัดเวลาแล้วก็สามารถที่จะเก็บเก็บเงินจากโลกออนไลน์นะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สนใจก็ติดต่อได้เลยกับหลักสูตร Mini เอ็ม บี เอ ไอ ของ V Plus Academy นะคะ เดี๋ยวครูเฟิร์นหาเวลามาคุยด้วยใหม่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีค่ะ
วี พลัส อะคาเดมี สถาบันสอนทักษะ เอ ไอ การตลาดออนไลน์ และการสร้างรายได้สมัยใหม่